อันนี้ก็น้ำยาเคลือบยางดำอันนี้ก็น้ำยาเคลือบยางดำและพลาสติกนี่ฮะกล้องล้อซิ่งชลบุรีครับนี่ครับอ๋อนี่ดูดูดูกล้องล้อซิ่งชลบุรีนะฮะเขามีน้ำยาแบบนี้ขายด้วยนะครับน้ำยาเคลือบยางดำนี่ฉีดไปแล้วดูเป็นไง นี่ขนาดฉีดเฉยๆนะเนี่ย ไม่ได้ล้างเลยนะ นะฮะวิ่งมาเลอะๆเนี่ยแหละครับนะฮะรถก็ยังไม่ได้ล้างนะครับดูฮะนี่ล้อหน้าจะเป็นอย่างนี้ นี่ฮะล้อหลังฉีดไปแล้วนะฮะดำเฮื่อมเลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูฝั่งนี้ ข้างนี้ยังไม่ได้ฉีดนะ โอ้โหน้ำยาเขาดีจริงๆฉีดไปปุ๊บนี่เงาวับเลยทีนี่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 ให้ดูให้ดู นี่ยังไม่ได้ฉีดนะ เดี๋ยวจะฉีดแล้วจะจะลองทิ้งไว้สักประมาณกี่นาทีดีนะครับ เออเห็นเขาฉีดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดด้วยนะแต่ว่าผมจะฉีดอย่างเดียวเลยเอาแบบน้ำยาชุ่มๆไปเลยนะครับนี่ให้ดูนะ ฉีดกันแบบชุ่มๆกันไปเลยนะครับ ซุป เอากันแบบชุ่มๆกันไปเลย ซุปซุปซุป ซุปซุปซุปนี่ ซุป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  ไม่ได้ล้าง นะครับเอาแบบไม่ต้องล้างนะ <laughs> นี่ฮะ อ่ะตรงนี้ยังไม่ได้ฉีดนะแต่ตรงเนี้ยฉีดไปแล้วเดี๋ยวดูนะว่า จะเป็นอย่างไร <laughs> เอาแบบว่าฉีดครึ่งไม่ฉีดครึ่งนึงนะอ่ะแต่ล้อหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะฉีดให้หมดเลย นี่ก็ยังไม่ได้ล้างนะนะฮะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นเนาะจริงๆแล้วคนรักรถนะครับทั่วๆไปเนี่ยหลายๆคนเลย นะที่ผมเห็นนะ เขาชอบใช้น้ำยา เคลือบยางดำกันนะครับ เพราะว่าเวลารถเราวิ่งเนี่ยยางดำๆเนี่ยมันสวยมันทำให้รถเราสวยมีเสน่ห์ด้วยนะครับ เขาบอกว่า น้ำยาตัวนี้นะฮะไม่กัดสีแม็กด้วยนะครับ อ่าแจ๋วเลยอย่างนั้นก็เราก็พ่นเลยนะครับเอาแบบจุกๆกันไปเลยดูนี่ น้ำยาเขาดีจริงฮะฉีดออกมาเป็นฝอยเลยนะครับนะฉีดออกมาเป็นฝอยก็ไม่เปลืองนะนี่ผมฉีดไป สองคันแล้วนะแปดล้อแล้วนะ <laughs> ผมฉีดไปแปดล้ออุ้ย อุ้ย <laughs> ดินตกดินตกเดี๋ยวเดี๋ยว ผมฉีดไปแปดล้อแล้วนะครับนะฮะ ต้องบอกว่าเก้าล้อดิข้างงูนด้วยนะครับนี่ฮะฉีดทิ้งไว้นะแล้วเดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆดู นะครับ เฮ้ยน้ำยาเขาดีจริงใครสนใจที่อยากจะสั่งซื้อก็ติดต่อน้องก้องได้เลยนะครับ นะฮะก้องล้อซิ่งชลบุรีครับนี่ครับ นี่ก้องล้อซิ่งชลบุรี สุดยอด น้ำยาเขาดีจริง วันนั้นผมไปทำรถที่ร้านน้องก้องนะฮะน้องก้องเขาก็ลองเอามาให้ ให้ผมเทสดูนะครับว่าเป็นยังไงบอกพี่ไก่เอาไปลองดูดิ ดำจริงนะครับ เงาจริง เออของเขาก็เงาจริงแหละนะครับ อันนี้ผมจะลองฉีดแบบจุกๆเลยนะก็คือฉีดแล้วแบบไม่ได้ใช้ผ้าเช็ดนะ อ่าปกติเขาถ้าคนแบบว่าประหยัดประหยัดนิดนึงเขาก็จะแบบ อ่าเหมือนประมาณว่าก็อาจจะ เอ่อฉีดไม่เท่าไหร่เนาะแต่ผมเนี่ยจะฉีดให้ชุ่มเลย นะเอาแบบชุ่มๆอย่างนี้กันไปเลยนะครับจะให้ดูนะ ฉีดโดยที่ไม่ต้องล้าง นี่ ไม่ต้องล้างนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่มาดูล้อนี้ที่ผมฉีดทิ้งไว้นี่ เป็นไง โอ้ของเขาสุดจริง ดูฮะดูใกล้ๆดูใกล้ๆยางเลอะๆเนี่ยผมฉีดแล้วผมไม่ได้ล้างเลยนะ คือสะอาดเงากิ๊บเลยอะดูดิ อันนี้ยังไม่น่าทึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูคันนี้ สองคันนี้ก็ว่าได้นะครับนะจอดอยู่ตรงนู้นคันหนึ่งนะ นี่ผมฉีดคันนี้ นี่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  ดู ฉีดอย่างเดียวนะ จริงๆที่แรกเลอะมากเป็นดินโคลนเลอะเลย นี่ฮะ ดูครับ เออ ฉีดแล้วไม่ได้เช็ดเลยนะเนี่ยดูดิเงากริบเลยไม่ว่าจะยางใหม่ยางเก่านะครับ นะฮะดู จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวจะลองใช้อ่ากระดาษทิชชู่เช็ดนะครับอ่าเช็ดตรงนี้แล้วกันนะตรงนี้ตรงนี้มีรอยคราบดำๆใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ นะฮะ ผมจะลองเช็ดดู นี่เป็นไง ดู ความเงางามของเขาแจ๋วไหม นี่ฮะสะอาดเลี่ยมกริบ คือคือพูดง่ายๆนะตอนแรกที่ผมฉีดนะล้อผมเนี่ยเลอะมากเลยเลอะโคลนนะฮะก็เนี่ยจะมันจะเลอะเป็นแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> แล้วผมฉีดไปหมดเลยจริงๆมันเลอะเลอะเยอะมากแล้วผมฉีดดูดิ หายเลยเนี่ยฮะเนี่ยอาฉีดเดี๋ยวขอฉีดตรงนี้หน่อย อืม ตรงนี้นิดนึงนะ นี่ครับฉีดไปเลยถ้าตรงไหนอยากให้มันหลุดนี่ดูเด็กนี่ฉีดทิ้งไว้สิบนาทีเอง เงากริบเลยครับโห สุดยอด มาดูมาดูมาดู ยางเก่ายางใหม่ฉีดไปนี่ สวยเลยแหละนี่นะฮะเห็นไหม เห็นไหมดูดิ ล้อนี่ดำเหื่อมไว้ก่อนเลยนะฮะ เขาบอกล้อดำๆนี่ น่าขับใช่ไหม ดูครับ นี่ล้อดำๆน่าขับใช่ไหม นี่ นี่มาดูเจ้าคุณปู่เรา เจ้าคุณปู่เราก็ ฉีดเหมือนกันนะครับ นี่ฮะผมฉีดไปเห็นไหม เนี่ยวิ่งลุยโคลนมามันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยผมไม่ได้ฉีดตรงตรงโคลนนะคือผมจะลองฉีดแค่ตรงขอบขอบพอเพราะว่าเอ่อ น้ำยาน้องก้องให้มาเนี่ยนะครับนะผมก็คิดว่ามันดีจริงก็พยายามใช้แบบน้อยๆนะฮะเออใช้แบบน้อยๆค่อยๆใช้ไปนะครับนะฮะบาย ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับนะฮะ search ใน YouTube ได้ search ในเพจได้นะฮะก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับสั่งซื้อได้นะเขามีขายนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีขายนะนี่ฮะดูดูล้อหน้าเป็นไง จะให้ดู นี่ฮะ แดงแดง เวลาฉีดไปแล้วจะเห็นไหมอีตรงที่ผมฉีดตรงกลางเนี่ยเงากิ๊บเลยดำบุ้มเลย ทางนี้ก็สวยมาจะให้ดู นี่ นี่ดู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 ความดำ เป็นไง ฉีดไปแล้วดำเลยเห็นไหมฮะอันนี้รถไม่ได้ล้างไงผมก็เลยฉีดแค่ตรงกลางอย่างเดียวนะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ฉีดแค่ตรงกลางอย่างเดียวก็สวยแล้ว ก็ ผมว่าโอเคนะ ใช้สะดวกด้วยนะครับ ไม่ต้องนั่งเช็ดนั่งถูอะไรมากมาย ก็คือพูดง่ายๆว่าฉีดอย่างเดียวก็ดำแล้วอะนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจดูครั้งนี้กัน ที่เราฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะจะให้ดูถึงความแตกต่าง นี่ ดูถึงความแตกต่างครับเป็นยังไง ฉีดกับไม่ฉีดเป็นยังไง เห็นไหม เพื่อนๆมองถึงความแตกต่างไหมเห็นไหมฮะ ที่ไม่ฉีดก็จะแลดูคราบแดงๆนะฮะ ฉีดไปแล้วนี่จะเงาสวยเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองใช้ผ้าเช็ดไอ้ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเอา นี่ครับ เห็นไหมนี่ สวยกิ๊บอะ สวยกิ๊บเห็นไหมฮะลองเทสดูนี่เงากิ๊บ โอ้โอ้โอ้ สุดยอด อืมใหม่เลี่ยมกิ๊บเลยดูเลย ปาดคักแท้ อะไรจะสุดยอดขนาดนี้เนี่ยแจ๋วนะครับเห็นไหมครับ โอ้ของเขาดีจริงของเขาดีจริงใช้ได้นะฮะบอกต่อเลยนะครับใครจะสั่งซื้อก็สั่งที่น้องก้องได้เลยนะครับนะฮะต้องบอกว่าของเขานี่ใช้ได้เลยเห็นไหม เงากิ๊บเลยเห็นไหมฮะโอ้โห นี่ฮะยางสะอาดสะอ้านมากผิดกับตรงนี้เลยเห็นไหมตรงนี้ไม่ได้ฉีดใช่ไหมยางก็จะแลดูแบบจืดๆนะฮะค่อนข้างที่จะจืดนิดนึงนะ ถ้าดูตรงฉีดดิเห็นไหม เห็นไหมใหม่กิ๊บเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ว้าเงากิ๊บเลยเฮ้ยโอ้โหเงาสะท้อนเลยอ่ะดูดิ เฮ้ยของเขาเงาจริงมาฉีดให้หมด นะครับ อ่าฉีดไปฉีดชโลมชโลมไปเนาะ อ่ะจริงๆก็ฉีดน้อยกว่านี้ได้นะแต่ว่าผมไม่ได้ล้างแล้วก็ทำความสะอาดไงก็คือก็ใช้แบบน้ำยาแบบจุกๆกันไปเลยนะครับ ฉีดกันแบบจุกๆกันไปเลย รับรองเลยว่าอีกสักพักนี่เขาจะเงาวิบเลยนะเอ่อขอฉีดให้หมดทุกคันเลยนะฮะ แจ๋วครับ ยางจะได้เงาเงา นี่ยางเก่าๆด้านๆเห็นไหมฮะ เห็นไหมถ้ายางเก่าแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้โดนน้ำยาเลยเนี่ยนะฮะยางมันจะแบบออกสีจืดๆแบบสีด้านๆนะเราลองใช้น้ำยาของน้องก้องดูกันเนาะว่าของเขาโอเคไหมนะฮะ เดี๋ยวเราลองฉีดไปดูเนาะ มาขอฉีดหน่อยนะครับ ฉีดข้างบนก่อนฟืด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 สายไปสายมาสายไปสายมา นี่ฮะ ฉีดไปเลย แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะเงางามแล้วก็สวยไหม นะครับก็ไม่เปลืองด้วยนะฉีดได้เยอะนะฮะฉีดได้เยอะเพราะว่าเขาเป็นฝอยเลยฉีดออกมาเนี่ยจะเป็นฝอยฝอยเลย ผมว่าคุ้มนะเพราะว่า อืมน้ำยาเขาฉีดได้เยอะมากนะครับนี่ผมฉีดไปตั้งกี่คันแล้วเนี่ยสี่คัน นี่ฮะ นี่ฮะสี่คันหมดไปประมาณแค่นี้แหละ <laughs> แต่ผมฉีดจุกๆเลยนะฉีดเอาแบบเยอะๆเลยนะไม่ได้ฉีดน้อยๆนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฉีดไปแล้วจะเป็นยังไง นี่ เวลายางที่เก่าๆดูแล้วแบบเฮ้ยรถอาจจะแบบ เก่านะแต่ถ้ายางใหม่นะยางค่อนข้างที่ว่าสีดำหน่อยนึงนะก็ต้องบอกว่าน่าขับอะนะฮะน่าขับสวยอ๋อเขาจะมีตัวล็อกไว้ให้เสร็จ อ่า อ่ะฉีดนิดนึง นี่ โอ้ขวดก็ทำมาดีมากเลย บีบฟืดนี่ฉีดได้ทั้งยางเลยนะครับ โอ้แจ๋วแจ๋วนี่ฮะแจ๋ว เอาฉีดแป๊บเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงาน ของเขาต้องบอกว่าสุดจริง นี่ฮะยางตอนแรกก็จะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหม เห็นไหม เขาก็จะออกมีแบบเหมือนมีคราบมีอะไรนะยางก็จะแลดูแบบไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หลังจากฉีดน้ำยาไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่านี่โฆษณาให้เลยนะสำหรับน้องกล้องนะครับนะฮะ กล้องล้อซิ่งชลบุรีครับเพื่อนๆ search หาในเพจ Facebook เจอนะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับ กล้องล้อซิ่งชลบุรีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันน้ำยาเขาดีจริง ตองเคครับ นี่ เห็นไหมถ้ายังไม่ได้ฉีดเขาจะออกแบบด้านๆเห็นไหม ยางก็จะแบบแบบสีจืดๆด้านๆนะ เราฉีดสักหน่อย เพิ่มความเงางามให้กับยาง สวยด้วยนะครับ ยางนี่ต้องบอกว่า วัยรุ่นเขาชอบนะครับวัยรุ่นยางดำ <laughs> วัยรุ่นยางดำนะฮะก็ชอบนะครับ แล้วก็น่าจะผมคิดว่านะเพราะว่าล้างรถครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาหลุดไม่หมดนะเขาจะก็จะออกแบบเกาะยางเป็นคราบดำๆเลย มันก็สวยนะครับ ครั้งต่อไปเราก็อาจจะฉีดไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แล้วแหละเพราะว่าฉีดนิดๆก็จะดำแล้วแหละนะฮะ เอาละฉีดทั่วไปละโอเคผมฉีดไปหมดเลยสี่คัน นะ เราไปดูล้อที่เราฉีดกันไปแล้ว เมื่อตอนต้นคลิปนะครับ เป็นยังไงเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับคลิปไม่ได้ตัดต่อนะ ถ่ายกันเห็นเห็นถ่ายกันสดๆเลยเป็นไงครับดู ตองเคครับสุดยอดนะฮะตองเคครับนี่ฮะตองเค ว้ากล้องล้อซิ่งชลบุรีครับ ว้าสุดยอด แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะฮะ อืมอันนี้ฉีดไปแล้วเนาะฉีดตั้งแต่ผมฉีดตั้งแต่สิบนาทีก่อนแล้วนะครับผมลองฉีดดูผมเห็นปุ๊บเดี๋ยวผมอยากทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเลยโหเขาเงาจริงนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆเลยนะ บางชนิดนะฮะเป็นขวดนะครับคุณจะต้องใช้ผ้าชุบนะฮะ แต่อันนี้ไม่ต้องนะครับ อันนี้ไม่ต้องเลยคุณฉีดได้เลยนะเขามีหัว เขาเรียกว่า มีมีหัวฉีดมาให้เราเสร็จเลยนะฮะพกพาสะดวกนะครับแล้วก็ขวดไม่ไม่โตสักเท่าไหร่ด้วยนะฮะ เห็นไหม เนี่ยใช้ไปประมาณสี่คันแล้วที่ผมฉีดอะหมดประมาณแค่นี้เองอันนี้ผมฉีดจุกเลยนะผมฉีดเยอะๆนะครับผมไม่ได้ฉีดน้อยนะ นี่ฮะ จากที่เรา ตอนแรกเราฉีดแค่ครึ่งเดียวใช่ไหมครับตอนนี้เราฉีดทั้งหมดดูดู ดูยาง เงาสวยครับนะฮะสวยเลยยางนี่ต้องบอกว่าสวยนะครับ วัยรุ่นยางดำชอบใช่ไหมนี่ เป็นไงล่ะ บอกต่อบอกต่อนะฮะของดีต้องบอกต่อครับนี่ฮะ เป็นไงเงาวิบวับวิบวับ เรามาดูล้อนี้กัน เราเพิ่งฉีดไป เป็นยังไง โห นี่เป็นยังไงมาร์คซีดโอ้ไม่เจ้า เป็นยังไงล่ะครับเงาตาแตกเลยครับดูวัยรุ่นยางดำ ดำจริงๆแหละดูเลยให้ดูใกล้ๆอ่ะ เออของเขาดีจริงนะเห็นเป็นลวดลายเลยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ว้าเข่าเท้าเว้ยเฮ้ย สวดยอด <laughs> แหมดู ดำเฮื่อมเลยนะเวลายางดำมันก็ดูน่าขับนะรถเนี่ยนะฮะให้ดูไกลๆนิดนึงนะนี่เห็นไหมวัยรุ่นยางดำ นะ ยางดำไม่ว่ายางมันด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ แจ๋วไหม เฮ้ยของเขาไม่ธรรมดา ดีนะครับถือว่าใช้ได้นะครับนะฮะมาดูอันนี้ นี่ครับ เป็นไงครับ ทีแรกๆเรายังไม่ได้ฉีดสีจะออกด้านๆใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะ กล้องผมชัดด้วยนะครับ ถ้า ถ้าไม่เงาพอไม่สะอาดพอไม่มันพอนี่กล้องผมจับได้แน่นอน นี่ฮะดูถึงความเงาเห็นไหมถึงความดำ นะฮะ เห็นไหม เห็นไหมของเขาดำจริงเขาเงาจริง นี่ฉีดอย่างเดียวนะยังไม่ได้ใช้ผ้าเช็ดนะ จริงๆอ่ะเขาต้องใช้ผ้าเช็ดกันนิดหน่อยด้วยนะครับถึงจะดีนะฮะแต่นี่ผมขี้เกียจครับ <laughs> นะฮะนี่เอาดูดูความดำเป็นไง ดำไหม ดำได้ผลไหม ทั้งดำด้วยทั้งเงาด้วยเห็นไหม เฮ้ยใช้ได้เลยแหละนะฮะของเขาไม่เก๊เลยของเขาใช้ได้เลยถูกใจ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผ่านไปไปแวะซื้ออุดหนุนน้องกล้องหน่อยนะต้องเอามาตุนหน่อยแล้วอย่างนี้ เนี่ยเวลาฉีดไปแล้วมันจะสวยนะครับยางมันจะดำเนาะทำสวยอ่ะตรงนี้ผมฉีดไม่หมดนะ นี่ ฉีดให้หมดนะฮะ เป็นไงครับ จริงๆก็ถ้าใช้ผ้าลูบนิดนึงก็ดีนะเพราะว่า อ่าที่มันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะฮะเราใช้ผ้าลูบได้นะแต่ว่าผมไม่ได้ลูบนะผมก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันสดๆเลยว่าเวลาฉีดไปแล้วสดๆเลยมันจะเป็นยังไง เป็นไงครับให้ดูใกล้ๆนี่ เงาสวยเลยเห็นไหม ผิดกับแบบไม่ได้ฉีดอะนะฮะตอนที่ไม่ได้ฉีดตอนแรกก็สีมันก็จะแลจืดๆเนาะพอเราฉีดไปแล้วเนี่ยโหแป๊บเดียวเองนะครับอันนี้เราฉีดไปใหม่นะตรงนี้นะ ไปดูฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้เป็นไงฉีดไปแล้วเมื่อกี้สักครู่ ให้ดูครับ ฉีดไปแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงครับ สวยไหมครับอือหือ สวยไหมครับเห็นไหมฮะ วัยรุ่นต้องยางดำ สวยไหม เห็นไหมสะอาดสะอ้านเลยด้วยยางก็ดำเหื่อมเลย โอ้เจ๋วครับ วัยรุ่นยางดำครับวัยรุ่นยางดำ นี่แหละฮะ คุ้มค่าเนาะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าขวดหนึ่งประมาณกี่บาทนะฮะ วันนั้นผมก็ลืมถามน้องก้องด้วยว่าขวดหนึ่งกี่บาทนะครับ เอ่อเดี๋ยวใครสนใจก็เดี๋ยว ผมให้น้องก้องมาคอมเมนต์ในคลิปก็ได้นะครับนะฮะเดี๋ยวแท็กเขาให้มาคอมเมนต์นิดนึงเนาะยาน้ำยาเคลือบยางดำและพลาสติก นี่ฮะ บายก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ ตองเคเอาให้ดูยาง เป็นไง เวลาฉีดไปแล้วยางเงาดำสวยเลยเห็นไหม เงาวิบเลย ฉีดอย่างเดียวนะครับนะฮะยังไม่ได้เช็ดเลยนะอ่าถ้าเช็ดด้วยก็น่าจะดีนะครับนะฮะเออ นี่เห็นไหม ฉีดอย่างเดียวก็กลายเป็นวัยรุ่นยางดำไปแล้วครับเห็นไหมฮะเงากิ๊บเลยเห็นไหมฮะ นี่สวยเป็นงามพระรามแปดเลยต้องบอกว่าของเขาดีจริง อืมเป็นยังไง โอเค นี่นะฮะถ้าใครสนใจที่อยากจะซื้อก็เดี๋ยวให้น้องกล้องมาคอมเมนต์เนาะอ่าสอบถามกันได้นะว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับรักนะจุ๊บจุ๊บฝากไว้ด้วยครับ